สามโคกเรดิโอ
คุณหมา คะ อะไรถามว่าเป็นคุณวัวไหมแต่มันก็ตลกนะเอาเป็นคุณหมาคะแหละ
เออ
เกี่ยวกับสัตว์นะครับพอดีช่วงนี้เผื่อใครไม่ได้อ่านข่าวอะไรเงี้ยมันจะมีโรค อันนึงที่ระบาดในหมู่โคกระบือในไทยพอสมควรแต่ว่าอย่างว่าถ้ามันเป็นคนเมืองก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เนาะเขาเรียกว่าโรค lumpy skin
อะไรนะขออีกทีสะกดยังไง
ก็เลย lumpy skin
ทั้งลำทั้งตี้เลย
lumpy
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 เพราะสื่อไทยมันเขียน lumpy skin จริงๆ
แปลเป็นภาษาไทยคือเป็นโรคที่
LUM
ผิวเป็นตุ่ม
ผิวหนังเป็นตุ่ม
เป็นตุ่ม
สงสัยก็เลยฝากมาถามสัตวแพทย์ประจำรายการแล้วนะครับ
คุณหมอ
ลุงตุ้ยรู้เรื่องปะ
มันคือโรคอะไรคะหมอ
ก็เป็นโรคตุ่มเนื้อครับถ้า เทียบกับคนก็คงเป็นเหมือนกับโรคพ็อกซ์ไวรัสเพราะว่าจริงๆก็ต้องให้ลุงไรอธิบายพ็อกซ์ไวรัสคืออะไรครับ
พ็อกซ์
พ็อกซ์ไวรัสคือเวลาที่เป็นไวรัสที่ถ้าสมมติว่าติดคนเข้าไปเนี่ยมันก็จะแบบว่าเกิดขึ้นเป็นตุ่มน้ำแล้วก็ตุ่มน้ำก็จะแตกแตกแล้วก็เป็นแผลที่ผิวหนัง ก็
อ้าวอย่างนี้มันอีสุกอีใสหรือเปล่านะ
มันเป็นคนละชนิดกันคนละสปีชีส์คนละออเดอร์กันเลยแต่ว่าลักษณะอาการมันจะคล้ายๆกันในแง่ของการติดเชื้อไวรัส
อ๋อ
การแสดงออกทางผิวหนัง
คือฝีดาษปะ
ถ้าเป็นพวก เดียวกันกับไอ้ lumpy skin เนี่ยจะเป็นพวก ฝีดาษวัว ฝีดาษ
อ่า
ฝีดาษคนอันเนี้ย
อ๋อ smallpox ใช่ไหม
แต่โรคนี้ โรคนี้เป็นโรคอุบัติใหม่เออจริงๆก็ เกิดมาสักพักจริงๆข่าวเรื่อง lumpy skin มีมาสักพักแล้วครับแต่ว่ามันไม่เข้าไทย ทีนี้เนี่ยพอ
อืม
คำว่าเกิดมาสักพักนี่คือประมาณปี2000เท่าไหร่อ่ะ
มันเริ่มมี ปีสองปีนี้แหละ
โอ้
ก็คือโอ
โอ้
พอโค้วิดเลย
ปีสองปีนี้แหละแต่ว่า มันเกิดที่อื่น ไม่ต้องไม่น่าพูดเนาะว่าเกิดที่ไหนก็ที่เดียวกับนั่นแหละ
เอาจริงเหรอ
เอาเหรอมาจากจีนเหรอ
ไม่ใช่เอ้ยอุ้ยขอโทษพูดหยาบ
ไม่เยอะ
เหมือนมีข่าวมาสักพักว่ามาจากทางโน้น
อ่
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย
าโอเค แต่เพิ่ง
เราก็มี
มาเกิดในไทยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ไม่เมื่อประมาณต้นเดือนมีนาเอ้ยประมาณปลายเดือนมีนาแหละ
อ๋อ
อืม
มาสักพักแล้วครับ
แต่ว่า
แสดงว่ามันเป็นโควิดที่ติดไปสู่สัตว์หรือเปล่าคะ
เป็นโรคสัตว์ครับเป็นโรคสัตว์โดยตรงไม่ติดคน
เออ
ไม่เกี่ยวกับโควิดเลยถูกปะ
ไม่เกี่ยวเลย
หมายถึงไม่เกี่ยวกับแสดงว่ามันไม่เกี่ยวกับโควิดไปสู่สัตว์ใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับเป็นโรคระบาดสัตว์ครับอยู่
อ๋อ
เป็นโรคระบาดสัตว์ตามพรบปี58
แล้ว แล้วมันระบาดยังไงอะ
จริงๆก็วิธีการระบาดมันมาจากพวก เลือดยุง เรียกว่าไงเดียพวกแมลงกัดอะครับ พวกแมลง
เป็นพาหะจากแมลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เลือดเป็นพาหะใช่
อ๋อเวลาอยู่ในปศุสัตว์ มันที่มีวัวหรือควายเนาะเราก็จะสังเกตเห็นว่ารอบๆตัว มันจะมีเหมือนเป็นแมลง
เกาะเกาะอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเล็กๆเหมือนแมงหวี่แมงวันเต็มไปหมดเลยก็คือไอ้พวกเจ้าไอ้พวกอย่างนั้นมัน
ตัวเหลือบอะไรเงี้ย
ตัวเหลือบตัวเลือด
ดูดเลือด
ตัวเลือดเออ
เออแล้วก็ไปสู่วัวอีกตัวหนึ่งแล้วมันก็เลยเกิด ระบาดไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นไปได้ก็คือแบบ
อ๋อโอเค
วิธีการควบคุมการระบาดก็จะไม่ให้สัตว์ป่วยเข้าพื้นที่หรือสัตว์ที่ต้องสงสัยว่าป่วยเข้าพื้นที่ อืม
อืม
ก็คือต้องกันโซนออกไปใช่ไหม
ใช่กันโซนแล้วก็ป้องกันการเคลื่อนย้ายสัตว์ติดเชื้อ
อ่ะ
อ่ะ
แล้วถ้าสัตว์ติดเชื้อแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ปกติแล้ว พอเป็นโรคเกี่ยวกับ ปศุสัตว์นะครับ
อืม
มันจะมีเราจะคำนึงถึงสองเรื่องก็คือเรื่องของ การให้กำเนิดลูกกับผลผลิตใช่ไหม พอเวลาสัตว์ติดเชื้อเนี่ย
อืม
ถ้าไม่นับเรื่องที่มีตุ่มนูนแข็งขึ้นตามตัวแบบขึ้นทั่วตัวเลยนะ ต้องบอกอย่างนี้เออก็จะมีอาการไข้สูงมีพบตาหรือข้ออักเสบ
อืม
แต่ปกติแล้วเนี่ยที่เขา concern กันจริงๆก็คือมันมีเรื่องของทำให้เกิดภาวะเป็นหมันชั่วคราวหรือถาวร มีการแท้งลูก
อืม
มีปริมาณน้ำนมลดลงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ซึ่งมันมีผลกับ production อะเอางี้ดีกว่า
อ่าอ่า
ผลผลิตที่คนจะเอาไปกินต่อ
ใช่ เลี้ยงเขาเรียกว่าไงเลี้ยงด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นแต่ได้ผลผลิตเท่ากับหรือน้อยลงอ่า
ผลผลิตต่ำลง อืม
เออแล้วเกิดแบบว่าอย่างนี้เนี่ยเกิด
เพราะฉะนั้น
พอตายแล้วเอาซากไปกินมันจะมีปัญหาอะไรไหมอ่ะ
มันก็ไม่ควร <laughs> จริงๆถ้าสัตว์ตายเลยก็คือแบบ มันควรจะกำจัดซากอ่ะ
อืม
อ่า
เขาก็ห้ามแบบเคลื่อนย้ายสัตว์ติดเชื้อด้วย
อื
อืม
ม
อ่ะระบุปีให้ก็ได้ครับปี2562
โอ้
เริ่มมาจากทาง
พอดีพอดีกับโควิดเลยเนอะ
เริ่มแพร่ระบาด
ในจีนแผ่นดินใหญ่บังกลาเทศอินเดีย
ไล่มาจากทาง ใช่แล้ว
อืม
ไล่มาจากทางนู้นแล้วก็ กระจายไปโซนเนี้ยรอบๆเลยของไทยนี่แบบ เฝ้าระวังโรคมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็แบบเพิ่งจะมีเคสเข้ามาประมาณปลายเดือนมีนานี่แหละอืม
ไวมาก
แต่สรุปว่าที่คนเชื่อว่ามันมาจากโควิดก็คือผิดไม่ใช่
ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นโรควัวติดวัวติดควายไม่ติดคน
โอเค โอเค
คือเราค้นพบว่า
อ่า
วงการปศุสัตว์เรากรมปศุสัตว์เราก็ active เนาะตื่นตัวเนาะ
คือต้องเรียกว่าแต่ละวงการปศุสัตว์อ่ะค่อนข้าง
แบบ อืม
active มากดีกว่าเราไม่ค่อยเห็น้ข่าวเพราะว่าเขาก็ทำงานเบื้องลึกเบื้องหลังกันเต็มที่แหละ
โอ ใช่หรือแม้กระทั่งแบบขอโทษนะอินโฟกราฟิกที่เขาทำอ่ะ มันดีกว่าโควิดอีกอะ
<laughs>
ว้ายไปว่ากรมควบคุมโรคของคนได้ยังไ
ที่ ที่ลุง
คุณ
ง
ตุ้ยส่งมา
ก็ไปพูดทำไมล่ะ
คือที่ลุงตุ้ยส่งมามันดีมากเลยอ่ะ
ว้าย
มันคือดูปุ๊บรู้เลยคืออะไรแล้วจบยังไงอ่ะ
อืม
เออมันดีจริงๆนะ
อ่า อันนี้เดี๋ยวเรา
ร้ายกาจจริงๆรายการเรา
reply ไว้ถ้าเกิดว่าใครตามทวิตเตอร์คุณหมอขาเราไปดูใน
เออ
reply นะ
ได้เดี๋ยวตอนปล่อยไปลองดูในพายเราว่ามันดีมากเลยอ่ะ
ซึ่งแต้มจะเป็นคนทวิต
ได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะ
เออคือมันแบบมีรูปประกอบพร้อมมีเป็นแบบ bullet point นึกออกปะ แบบ
อ่า
ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่า
เคลียร์
วัวควายติดแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อฆ่าทิ้งเลยเนี่ยเหรอ
ก็โดยปกติก็ควรจะฆ่าทิ้งครับแล้วก็กำจัดซาก
ถ้าในอุดมคตินะ <laughs> อันนี้เขาเขียนไว้แต่ถ้ามันโรคนี้มันรักษาหายได้
อ๋อ
อืม
อ๋อรักษาได้ด้วย
มันไม่เชิงหายมันไม่เชิงหายได้หรอกมันรักษาตามอาการคือถ้ามีไข้ก็ลดไข้ป้องกัน
เออรักษาตามอาการ
อ๋อ
การติดเชื้อแทรกซ้อนทำ
อืม
แผลไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
นะครับเป็นไปได้เขาก็จะแบบไม่อยากให้ย้ายไม่อยากให้อยู่ในพื้นที่เพราะป้องกันไม่ให้เกิดการระบาด เพราะอย่าง
อืม
อืม
โรคระบาดสัตว์จริงๆก็มีระยะป้องกันอยู่3 กิโล10 กิโลว่าไป
คือความยากของมันคือพาหะมันเป็นแมลงถูกปะมันต้องไกล
อ๋อ
แมลงบิน
จริงๆอ่ะ เออ
อืมอืมอืม
เออมันบินไปได้เนอะมันมีแมลงบินปี
เออแมลงบินได้อะไรอย่างเงี้ย
คือไงต้องกางมุ้งให้น้องเนี่ยเหรอ
ก็วิธีป้องกันก็ฉีดพ่นกำจัดแหล่ง
ยาฆ่าแมลง
เพาะพันธุ์ เออยาฆ่าแมลงฉีดรอบๆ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 ไม่ได้ฉีดที่มันไม่ได้ฉีดที่ตัวน้องวัว
ฮะ อ๋อ ตกใจแบบ
เอ๊ะเขามีฉีดที่ตัวน้องวัวได้ไหม
ฉีดยาฆ่าแมลงให้วัวหืม
หมายความว่าฉีด
จริงๆมัน
ทาอะไรสักอย่างโลชั่นหรืออะไรกันยุงเงี้ยอ่า
จริงๆมัน มีป้องกันอ่ะ เออเคยเห็นผงแป้งโรยป้องกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อเออเออเออ
ก็บางทีก็ แนะนำกันไปว่าเอ้ยใช้แบบนี้ได้ไหมแต่ถ้าแบบ
อ๋อ
อ่า
กลัวเรื่องสารตกค้างในสิ่งแวดล้อมก็ อาจจะเริ่มจากเนี่ยยาฆ่าแมลงฆ่ายุง กำจัดแหล่งน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อืม
อืม
บางทีก็กางมุ้งป้องกัน
า
บางบ้านเขารักมากจริงเขาก็กางมุ้งให้จริงๆนะ
เป็นวัวออร์แกนิก
อืม เออกางมุ้งเปิดพัดลมสมุนไพรลมอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักเนาะ
เออน่ารัก
ไล่ยุง
อ๋อ
เออ
อืม
อ๋อนี่ไงเอาตะไคร้ที่ฉีดคนไปฉีดให้น้องวัวน้องมันจะรำคาญไหม
คือตอนนี้ที่มัน อาจจะชอบก็ได้
ก็คง
จะได้ เดี๋ยว อันนี้ไงเหมือนเป็นแบบอะไรนะพอเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาก็จะเป็นเนื้อ เนื้อกลิ่นตะไคร้อะไรเงี้ย
เออว่ะ
ไม่สิมันไม่ควรดิ
ทำไมจะไปกินนะยังพูดอยู่เลยว่าอยากกิน
เออว่ะพร้อมย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเหมือนแบบป้องกันไงแล้วพอมันแบบโตพอที่มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ได้อะนึกออกปะเพราะเราก็ฉีดแบบ ฉีดตะไคร้แล้วก็นวดนวด
ำ <laughs> นวดไปด้วย <laughs> คือปกติถ้าเป็นวัวเนื้อดีๆก็ให้กินเบียร์ใช่ไหมอันนี้แบบกินผสมตะไคร้ไปเลย
เอออะไรอย่างนี้ เออ
<laughs> จะได้มีกลิ่นออกมาตามผิวหนัง
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นวด เออ
เดี๋ยวเผื่อไปอาจจะให้กินฟ้าทะลายโจรเลยป่ะไป
<laughs>
อันนั้นลดไข้อย่างเดียวไง
อย่าสิ
เอ้ยเมื่อกี้เลยสงสัยว่าที่บอกว่ารักษาตามอาการแล้วน้องวัวไม่สบายเป็นไข้ตัวร้อนอย่างเงี้ย
อย่าสิ
ให้กินยาอะไรอ่ะ
ก็ปกติเป็นยาฉีดครับไม่ได้เป็นยากิน
อ๋อ
ต้องบอกงี้
อ๋อ มันก็
ส่วนยาอะไรนั้นก็
มีฉีดยาลดไข้อย่างเงี้ยเหรอ
ฉีดยาลดไข้อะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบมีติดเชื้อก็ฉีดยา ฆ่าเชื้อก็ว่ากันไป
แล้วสงสัย
ไม่ ขอพูดชื่อยานะ
แล้วสงสัย
เออไม่ต้องพูดก็ได้
เวลาจะวัดอุณหภูมิ วัวควายเนี่ย วัดยังไงอ่ะ
จิ้มตูด
อ่ะว่าแล้ว
กูกะแล้ว
อ๋อเหรอ
ต้องล้วงเข้าไปถึงไหนครับ
ไม่ต้องล้วงก็ได้
อ๋อเสียบไปในรูตูดเนี่ยเหรอ
เออเสียไปในรูตูดก็ได้ประเมินนะคร่าวๆก็ได้ เออไม่ต้องแบบล้วงเข้าไปลึกขนาดถึงจะแบบสเปซกว้างขวางก็เถอะนะ
สมเป็นข้อความ
จำได้ตอนนั้นที่แบบว่าลุงตุ้ยบอกว่าอะไรนะหน้าหนาวเนี่ยเข้าไปแบบอุ่น
อุ่น อุ่นอบอุ่นอบอุ่น
อุ่นเอออบอุ่น
มุดตูดช้างแล้วอบอุ่น
แล้วอย่างนี้คือ
มุดแค่ล้วงแขนในวัวก็พอ
วัวก็ยอมวัวก็ยอมใช่ไหมแบบเฮ้ยมาขอวัดไข้หน่อย
แหม เออก็ถ้าสมมติว่าเราเข้าหาดีๆเขาก็ไม่ตื่นครับเพราะว่าวัวนม
อ๋อ
อย่างวัวนมอ่ะจริงๆค่อนข้างเชื่องเขาไม่ค่อย
อืมอืม
ถ้าไม่ได้ทำหัตถการอะไรเยอะแยะเนี่ยแบบ จับรีดนมยกหางล้วงตรวจ มดลูกอะไรเอ้ยล้วงตรวจรังไข่อะไรเงี้ยมันก็
อืม
ทำได้ทำเป็นสัตว์ที่ทำงานได้ง่ายอืม
เออ
แล้วถ้าควายอ่ะ
ควายเหรอไม่เคยมีประสบการณ์อ่ะ
อ๋อโอเคจบ
แต่วัวดูชิวอ่ะ
กระวัวนี่คือล้วงบ่อย
ดู
นี่ไงหมอก็บอกแล้วว่าเขาไม่ใช้คำว่าไม่รู้นะไม่เคยมีประสบการณ์อ่ะ
<laughs> หาวิธีเรียกมา
ไม่ใช่ก็ไม่เคยเขาเรียกไงนอกจากลูกกับอาบน้ำให้ก็ไม่เคยทำอย่างอื่นแล้วจริง
อ๋อโอเ
อ๋อ
ๆอืม
ค
อืม แต่ว่ามันไม่ใช่สัตว์ปศุสัตว์อะเนาะควายไม่เหมือนวัว ที่หมายถึงเยอะในบ้านเรานะ
ควายมันก็มีนมควายแบบว่าทำเป็นปศุสัตว์เป็นฟาร์มเออ
ก็ชีสนมควายมีนมควายบรรจุขวดอืม
อ๋อเป็นชีส
วันนี้แบบว่าทำมอสซาเรลล่าเลยนะ
อืมแต่บ้านเราผมไม่มั่นใจว่าบ้านเรามีมอสซาเรลล่าควายไทยหรือเปล่า
นมควาย
มีนะเคยเห็นอยู่แต่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก
มีเคยเห็น
อุ้ยแล้วลัมปี้นี่มันไม่ทำให้ชีสแพงขึ้นเหรอ
ถ้าไม่ได้ระบาดเข้าฟาร์มโคนมขนาดใหญ่ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ
นมวัว
ถ้าเขาควบคุมอยู่ตอนนี้นะ
อ่า
อ่า
อืม
คือตอนนี้ที่มันขึ้นมาเป็นข่าวใหญ่นิดนึงเพราะว่ามันเริ่มระบาดไป18จังหวัดแล้ว
โอ
แวก้
อืม
อย่างนี้นมต้องแพงขึ้นแน่เลย
แต่ว่ากันไม่อยู่
แต่จะบอกว่านมถ้านมบ้านเราส่วนใหญ่มัน import นะ
นมอ่ะนมบ้านเราจริงๆถ้าเป็นในเชิงอุตสาหกรรม เขาเรียกไงถ้าน้ำนมโคสดอ่ะมันก็มี เพียงพออืม ต้องใช้คำนี้ว่าน้ำนมโคสดนะ
น้ำโคจะมีไม่กี่แบรนด์บ้านเรา
เออ
น้ำนม
ไปลอง
เพราะว่าน
โคสดแปลว่าน้ำนมโค แบบพาสเจอไรส์แล้วก็ที่ไปชิลใช่ปะแค่นั้นใช่ปะ
น้ำนมโคสดคือน้ำนมที่รีดมาจากโค แล้วเอามาผ่านกระบวนการแล้ว มาบรรจุกล่องหรือว่าบรรจุขวด อันนี้เรียกว่าน้ำนมโคสดเพราะว่ามันจะมีน้ำนมประเภทที่เอาหางนมผงมาผสมก็มีครับ
อืมอืมอืม
อืมอืม
อ๋อเป็นนมผสมกับนมผงเนี่ย
ใช่ใช่เขาก็จะไม่เคลมว่าเป็นนมโคสดแท้100%
ใช้คำว่านม
อืม ก็คือแบบว่านม
นมโค
UHT ก็ยังถือว่าเป็นนมโคสดอยู่
ไม่ต้องดูยี่ห้อเลยดูเป็นบางกล่องเลยบางกล่องถ้าเขาเคลมว่านมโคสดแท้100%อันเนี้ยคือน้ำนมโคล้วน
อ่าอ่าเรา
อืม
ต้องนมโคสดด้วยนะ
รู้
ๆอ่า
มีแค่สองยี่ห้อ
ซับซ้อนจังวะ
มีอยู่แค่สองยี่ห้อที่
แต่ อ่า
มันจะมีนมโคแท้ด้วยแต่มันไม่สด
เป็นแบบนี้
นมโคแท้ก็จะเป็น นมโคแท้100%แต่ประเด็นคือก็อาจจะไม่ใช่นมโค
อืม
สดทั้งหมดน้ำนมโคสดก็จะเป็นแบบ
ใช่
แต่ที่เขียนว่าน้ำนมโคสดแท้100%อ่ะมีอยู่แค่สองยี่ห้อ
มีการเติม
ใช่
ไปหาอ่านเอา
อ่า
โอ้โหเราจะทำให้ชีวิตมันยุ่งยากทำไมซึ่งจริงๆเขียนว่านมมันก็ควรจะจบแล้ว
ไม่มันมีหลายแบบไงก็อย่าลืมว่าเขามีทั้ง lactose free ทั้งมีกับ
ไม่ ใช่
ไม่ดิ
เรื่องของปัจจัย economic ที่แบบว่าต้องลดต้นทุน
หมายความว่านมคือนมอ่ะ แล้วไอ้พวก adjective ต่างๆมันควรจะเติมสำหรับที่มันไม่ใช่นมอ่ะ
ไม่ไม่เพราะมันเป็นไม่พี่แอมมันเป็นนมแต่มันเป็นแค่นมที่มันแปรรูปเป็นผงก่อนแล้วก็ค่อยมาแปรรูปกลับมาเป็นบรรจุขวด
อ่า
ใช่เพราะต้นทุนมันถูกกว่า
มันเป็นนมมันเป็นนมจริงๆมันไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่นมนะ
ก็นี่ไงหมายความว่าคือควรจะเอาไอ้พวกนั้นไปเปลี่ยนชื่ออะ <laughs> เขาว่านมมันควรจะเป็นนมอ่ะ
อ๋อคือหมายถึงว่าถ้านมเนี่ยแปลว่า100%
เออในเพียวนม
เออ
ไม่มันก็เพียวนมไม่ซีเรียสซีเรียสคือหมายถึงว่า
เออเหรอ
เรื่องจริงเออก็คือนมผงไงนมผงก็เป็นนม
ใช่สิ่งที่ต่างคือสด คำว่าสด
อืม
เออ
อ๋อต้องมีคำว่าสด
ใช่เขาไม่ได้โกหกกูเลยมันคือนมแต่มันไม่ได้นมสด
เดี๋ยว
เส้น
อืม
หาก่อน
เบียร์สด
เออใช่ไหมเบียร์สดก็คือต้องออกจากอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นบรรจุกระป๋องแล้วก็ไม่เรียกว่าสดแต่มันก็เป็น
ออกจากถังนะเออ
อืม
เบียร์100%ไง
โอเค
อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ
กูด
ก็รอดูหวังว่ามันจะไม่ระบาดไปมากกว่านี้เพราะว่าแค่คนก็จะชิบหายแล้วตอนนี้ยังจะมีเรื่องปศุสัตว์อีกสงสาร
เอาหน้าแหมปีที่แล้วเรายังฝ่าฟันเรื่องของไอ้นี่มาได้เลย <laughs> เรื่องของ
หวัดหมูเปล่าวะ
ใช่ใช่
เออเราเก่งเนาะ
อ๋อ
ปีที่แล้วเรามีไข้หวัดหมูเราป้องกันมาได้เลย
แบบ เออเหมือนไม่เกิดเรื่อง
แต่
หวัดหมูนี่คือแบบ
บ้านเรา
สวายฟลูเราเคยเจอกันมาแล้วไม่ใช่เหรอหมายถึงว่าเราแบบ
ว่า
ไม่
เคยรับมือกับมันมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ปัดหมูมันระบาดเรื่อยๆนะมันระบาดบ่อยด้วยแต่แค่เรา
ต้องรับมือกับ
เออ
แบบป้องกันดีอ่ะมันไม่เคยมีประเด็นในประเทศเรา
ตอนหวัดหมูตอนหวัดหมูต้องชมสัตวแพทย์ไทยกับกรมปศุสัตว์ที่สามารถ
อืม
control ไว้ไม่ให้มันเข้ามาได้ อืม
แล้วมันมาจากเพื่อนบ้านอ่ะ
ก็เพราะมันมาจากเพื่อนบ้านไง
อืม
ของไอ้นี่
แต่จริงๆป่ะ
lumpy skin ก็มาจากเพื่อนบ้านครับที่ได้ยินข่าวมาคือที่ระบาดหนักน่าจะเกิดจากการลักลอบ เอาวัวประเทศเพื่อนบ้านเข้ามา
โอ้
ใช่
ทั้งที่เขาห้ามแล้วนะเขาห้ามไปตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะ
อ๋อ
ไม่หรอกจริงมันเป็นเรื่องปกติที่แบบมีการขนย้ายแล้วขนย้ายข้ามพื้นที่ด้วยแหละ
อ่า
อืม
ประมาณนั้น
เป็นเรื่องปกติที่ไม่ควรจะปกติวะ
แต่
ใช่เอ้ยแต่
ใช่ใช่ใช่
ที่อ่านดูก็เหมือนมีแบบ ASQ วัวด้วยนะ คือถ้าเอาวัวใหม่เข้ามาพื้นที่ให้แยกพื้นที่ไว้ก่อน14วัน
โอ้ยเจ๋งว่ะเหมือนคนเลย
เออ
นี่ไงที่บอกว่าการ
มันมีตั้งนานแล้ว
อืม
ป้องกันบอกว่าแยกสัตว์ที่นำเข้ามาเลี้ยงใหม่14 วัน
เออ
ถือว่าเป็นเอเลี่ยนไปก่อนแล้วก็ค่อย แอปรูฟ
เป็นฟาร์ม quarantine
ว่าไม่เป็นเอเลี่ยนแล้วเออ หลังจาก 14วัน
ไอ้โรคนี้แม่งร้ายแบบประมาณว่าแบบไม่ทำให้ตายไงแต่แม่งแบบว่าทำให้ผลผลิตลดแบบฮวบฮาบฮวบฮาบ
ใช่
โอเคทำให้มีประสิทธิภาพ
ซึ่งแบบผลผลิตลดในความเป็นปศุสัตว์ก็คือตายอ่ะ ล้มคุ้มกว่าเลี้ยงอ่ะ ก็สงสารเหมือนกันนะ แต่ก็นั่นแหละครับชีวิตปศุสัตว์
ล้มล้มมันยังเอาซากขายได้ไง
อืม
ต่อให้แบบ
อืม
คำว่าซากขายได้มันก็ไม่ใช่ว่าแบบ ขายเปิดเผยอะเนาะ
เดี๋ยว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 คำว่าซากขายได้แปลว่ายังไงแปลว่าเอาเนื้อไปกินได้
<laughs>
อืม
อืมมันก็แบบตัดแต่งอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากพูดเลยไหม
เอาแล้วอ้าว dark เก็บไว้นะครับเก็บไว้นะครับเดี๋ยวต้องมี
ไม่ไม่ไม่แต่ว่า เอม เพราะว่ามันเป็นโรคที่ไม่ติดต่อสู่คนใช่ปะล่ะคนก็ยังกินผลิตภัณฑ์ของซากได้
เอาจริงๆเขาก็ไม่อยาก อืมเพราะว่าโรคสัตว์ใดๆก็ตามเขาก็ไม่อยากให้มัน มีการระบาด เวลาที่แบบมีการกำจัดเขาก็
โอเค
ขุดหลุมฝังไปเลยจบ อืม
อืม แต่ในทางปฏิบัติแล้วก็มีการ
ไม่พูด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 
ขายซาก
ไม่รู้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 
<laughs> premium content ตลอดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่รู้
อ่ะ
อันนี้ไม่อันนี้เราไม่รู้เราไม่รู้เอางี้
อะไรก็กึด
อ่าไม่รู้
กัน
กึดชะ
อันนี้กาพูดว่าไม่รู้
มันมีไม่รู้หลายแบบนะไม่รู้แบบไม่รู้จริงๆกับรู้แต่ไม่พูดเนี่ย
เออ รู้แต่ว่า ไม่รู้เพราะว่าเดี๋ยวทัวร์จะลงเออ
อ่ะไม่รู้แล้วกันว่าหน้างานเขาทำยังไง
<laughs> ครับ
ผมรู้แค่ข้อปฏิบัติครับ
โอเคครับ
อ่า โอเคชัดเจนครับ
<laughs>
ครับก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะคุยกันเองต่อ
กึด
<laughs> ปึ๊บปึ๊บ
กึดรอบที่สี่แล้วเนี่ยกึดแปลว่าจบ
กึดกึดกึด